สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับหลังจากที่ นำเสนอเลขชุดสรุปครับพี่น้องเนาะคลิปก่อนหน้านี้ครับ ว่าจะมานำเสนอเลขลาวพัฒนาแบบต่องวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับคลิปนี้ครับมาแล้วเด้อครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ได้เบิ่งคลิปสรุปครับจะเห็นว่าเลขของพ่อกระนวลที่เพิ่นมาใหม่ก็ สูตรนี้เดินดีเด้อครับผมครับเดินดี พ่อก็เลย มานำเสนอ อ่างวดว่างหันครับผมครับเข้าที่ห้ากับสี่ครับผมเด่นที่ห้าเข่าครับผมครับเลขออก หาหาล่างแล้วก็หนึ่งสี่บนครับ สำหรับคลิปนี้กับมาแล้วเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อกระนวลครับปล่อยต่องวด ครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสิบเจ็ดครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพร้อมกับเลข เด่นเก้ามาเชียร์ครับผมว่างหันกับเขาที่หนึ่งครับ งวดนี้ก็เลยสิเอา สองสำนักนี่แหละครับพี่น้องมาประกบคู่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิง เป็นสองสำนักแรกในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสิบเจ็ดครับเบิงเป็นแนวทางเก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องเหลืออีกประมาณสองมื้อครับผมครับวันจันทร์ ครับ ก็จะ เฮ็ดตัวเด่นคือเก่าครับพี่น้องเนาะเด่นบนล่างครับแล้วก็จะมาประกบให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิงครับเพราะว่าว่างหันเข้าที่หนึ่ง เข้าที่หนึ่งสี่นะครับผม สองสำนักนี้ประกบคู่กัน แล้วก็มาย้ำตัวเลข ธูปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปนำกันพร้อมครับเลขธูปองค์พระพิฆเนศ กับเขาครับผมจุดวันที่ยี่สิบเจ็ดลาวพัฒนาออกยี่สิบแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่งครับเสียดายครับเขามาเชียร์กับบ่ได้ซื้อ ครับเอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนาแบบต่องวดกับพ่อกระนวล เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับผมครับถ้าเกิดว่าเลขพอเขาครับพี่น้องเนาะเขาตัวนี้คือเก่า ครับเลขสูตรเก่ามาเชียร์เดินดีคือเก่าครับ คลิปนี้ไม่น่าพลาดนะครับผมอย่าเผลออย่าพลาดครับไปรับชมรับฟัง กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ คลิปนี้ครับ อย่าเผลอเด้อครับพี่น้อง ออกไปแล้วหนึ่งสี่สี่หนึ่งเหลือสี่สองและหนึ่งสองครับผม ลาวพัฒนา งวดวันที่หนึ่งแล้วก็รัฐบาลไทยพร้อมครับผม เหลือสี่สองและหนึ่งสอง หรือว่าพี่น้องมักหนึ่งสี่กะ จัดตัวเก่าก็ได้ครับผม เรียกเล่าออกตัวเก่ากับ บ่อยคือกันครับ นี่ครับ สูตรเก้ามาเชียร์ครับผมงวดว่างหัน ได้ศูนย์หนึ่งสองครับ เอาไปประกบกับเด่นเดินดีพันลุดครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดีพันลุดครับ บ่ได้เอามาประกบกับพอลาดพร้าวหรือว่า พอกันนวลถ้าบ้องสันเข่า แน่นอนครับพี่น้อง เข้าหนึ่งสีแน่นอนครับ งวดนี้เก้ามาเชียร์ได้ เก้าศูนย์หนึ่งครับ เก้าศูนย์หนึ่งครับผมเด่นบนล่างเก้ามาเชียร์ ลาวพัฒนางวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสิบเจ็ด ได้เก้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยครับพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อกระนวล ห้ากับสี่เน้นไปที่ห้าครับผมมาเต็มเต็ม เสียดายก็มาเชียร์ไปประกบกับ น่าจะเป็น ถ้าว่าแมนเดินเดินดีก็เป็นโค้นภูเขานะครับผม หกเจ็ดแปดนี่ โมมาครับพี่น้องเนาะครับลุดไป ต้อง ก้าวมาเชียร์และพ่อกระนวลเขาแน่นอนครับ เขาตัวร่องนะครับผมตัวร่องของพอคือ หนึ่งซีนะครับผม เนี่ยครับ มาเบิ่งพอกระนวลงวดนี้ครับ แปดกับเก้า เก้ากับแปดครับ เด่นไปที่เก้าเด้อครับผมเด่นไปที่เก้า ลาวพัฒนาพ่อกระนวลหนึ่งกรกฎาคมหกสิบเจ็ดเด่นบนล่างเก้ากับแปดครับ เน้นไปที่เก้าครับ พอบังหันเน้นไปที่ห้าครับ จริงๆพอให้เก้ากับแปดนะครับผมก็มาเชื่อเขียนสลับกัน ครับพอจะเน้นตัวตัวแรกครับพี่น้องเนาะ ตัวเก้า จริงๆเพื่อนให้เขียนเพื่อนลงเพื่อนมาบอกก็มาเชื่อว่าเก้ากับแปดครับ นี่ครับ เน้นเก้าด้วยครับผมเน้นเก้า วันนี้ก็สิเอา สองสำนักนี้ครับ ประกบคู่กันให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งครับ ก้าวมาเชียร์และพ่อกระนวล ครับ ได้หกคู่เท่านั้นครับ ลาวพัฒนาพ่อกระนวลและก้าวมาเชียร์ครับผม หนึ่งกรกฎาคมหกสิบเจ็ด ก้าวมาเชียร์ได้เก้าศูนย์หนึ่งพ่อกระนวลได้แปดกับเก้าครับ พ่อกระนวลเน้นเก้านะครับผมเด่นไปที่เก้า สองตัวบนล่างเก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้าครับผม เนี่ยครับพี่น้อง ลาวพัฒนา สองสำนักประกบคู่กัน ถ้าเน้นหลักเก้าก็จะมี อ้าวโทษที่ลืมเขียนตัวนี้ครับเก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์เก้า และหนึ่งเก้าครับผม ตัวเน้นเด้อครับพี่น้อง ตัวเน้น เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม เนี่ยครับ ว่าพี่น้องจะเอาตัวเด่นนี่ไปประกบกับสำนักอื่นก็ได้ครับผมแต่ว่า คลิปนี้ก็มาเชียร์เฮ็ดให้เบิ่งก่อนครับ เป็นเก่ามาเชียร์กับพอลาดอาจพอกระนวลนี่แหละครับผม เพราะว่าว่างหัน เข้ากันที่หนึ่งสี่เด้อครับผม เข้ากันที่หนึ่งสี่ครับ เอาครับพี่น้องครับผมกะได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาครับพ่อกระนวลครับผมตัวเด่นครับ สองตัวมาหนึ่งตัวแต่ว่าว่างหัน มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้องห้ากับสี่ งวดนี้ได้เก้ากับแปดได้ครับผมเก้ากับแปดเน้นไปที่เก้าครับผมครับมาประกบกับ สูตรของเก่ามาเชียร์เองเนี่ยครับพี่น้องเนาะ เก้าศูนย์หนึ่งครับก็ได้มาหกคูครับ ได้มาหกคูจึงได้พี่น้องซี่กะ พิจารณาเบิ่งก่อนได้อครับผมครับเบิ่ง หลายๆเสี้ยนหลายๆสำนักเปรียบเทียบเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะรอพอลาดพร้าวก่อนก็ได้ครับผมครับพอลาดพร้าวก็คงจะเป็นอีก บ่มือแรงกับมืออื่นเด้อครับผมสำหรับ ตัวเด่นของพอครับ แล้วก็อีกหลายๆเสี้ยนครับพี่น้องเนาะครับเผลอบ่ได้พลาดบ่ได้คือกันเด้อครับผมครับ เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม ครับมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขบ่ว่าจะเป็น ลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยครับหนึ่งกรกฎาคมหกสิบเจ็ด ครับ ขอให้ ถูกสามตัวสองตัวตรงๆเด้อครับพี่น้อง มีโชคมีลาภไปนำกันสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าแนวทางลาวพัฒนาที่จะนำมาเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นลำดับต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ